คุณเจกฤติยาขอใช้ นาม แต่ชื่อนะคะนามสกุลขอสงวนไว้นะคะแล้วก็ภาพของเธอด้วยก็เพื่อความ สะดวกนะคะในการที่เธอได้ทำงาน
อืม
ในเรื่องนี้มาคุณเจเนี่ยเป็นผู้ประสานงานเครือข่ายภาคประชาสังคมเพื่อช่วยเหลือผู้เสียหายจากการค้ามนุษย์นะคะมาฟังสถานการณ์นี้กันค่ะว่าเป็นยังไงบ้างแล้วก็ข้อเสนอจากคุณเจด้วยนะคะสวัสดีค่ะคุณเจคะ
ครับ อืม
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะต้องถามก่อนนะคะว่าสิ่งที่คุณเจเนี่ยนะได้มีข้อมูลนะคะดำเนินการมาตลอดเนี่ยก่อนหน้านี้เราเห็นเรื่องของสถานการณ์ที่จีนเนี่ยเข้าไปลุยนะคะถึงในประเทศเมียนมานะคะแล้วก็ได้คุยกันกับทาง ผู้นำของกองกำลังชาติพันธุ์ต่างๆก็เลยทำให้เกิดการเนี่ยจัดการปัญหาต่างๆเกิดขึ้นแล้วก็ทยอยมีการเอาคนของชาติต่างๆที่ถูกหลอกลวงเข้าไปเนี่ยกลับประเทศสถานการณ์ณ วันนั้นจนถึงวันนี้เนี่ยมันดูจะคลายตัวยังไงบ้างหรือยังคะเมื่อเทียบกับที่เรากำลังมีความกังวลกับการเติบใหญ่นะคะของสถานการณ์เดียวกันนี้ในกัมพูชาค่ะ
คือสถานการณ์ตอนนี้นะคะถ้าจะให้เรียนก็คงจะต้องบอกว่าเราคงต้องพูดความจริงกันทั้งหมดนะคะไม่
ค่ะ
ครับ
สามารถที่จะมาไม่สามารถที่จะมาแบบ เล่นละครการละครกันต่อไปได้แล้วเพราะว่ามันทำให้เกิดความเสียหายไปทั่วโลกนะคะสถานการณ์นี้ทางเครือข่าย
ค่ะ
อืม
เองก็พยายามที่จะอัปเดตสถานการณ์จากในพื้นที่เพราะเราได้รับข้อมูลจากผู้เสียหายเนาะแต่ว่าเสียงของเราเนี่ยมันก็เป็นเสียงที่ อาจจะไม่ได้เป็นเสียงที่ดังนะคะแต่ว่าเราก็ยืนหยัดที่จะส่งเสียงให้ตลอดเวลา สถานการณ์ไม่ได้ดีขึ้นเลยนะคะ
อืม
แล้ว
อืม
เราก็มีความหวังว่าจากการที่จีนเข้ามาปราบปรามในครั้งนั้นเป็นผู้นำเนาะเราก็คิดว่ามันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงเหมือนสิ่งที่เราเห็น
อืม
ในกัมพูชาที่เกิดจากการเปลี่ยนแปลงโดยประธานาธิบดีเกาหลีใต้แต่การ
ค่ะ
อืม
เปลี่ยนแปลงในครั้งนั้นเนี่ยมันเป็นการเปลี่ยนแปลงที่มันเล็กน้อยเหลือเกินเพราะว่าคนที่ช่วยออกมาเนี่ยนะคะกวาดออกมาเนี่ยมันอยู่แค่ประมาณ
อืม
หมื่นกว่าคนนะคะซึ่งเทียบกับจำนวนที่ทางองค์กรหลายๆองค์กรออกมายืนยันเนี่ยนะคะในเมียนมาเนี่ยน่าจะมีเหยื่อของผู้เสียหายไม่ต่ำกว่า 120,000 คนซึ่งมันก็ไม่ได้ถึง
อืม
อืมอืม
10% ของผู้เสียหายทั้งหมดด้วยซ้ำแล้ว
ครับ
ค่ะ
สิ่งที่เกิดขึ้นคืออยู่ๆก็เงียบหายไปแล้วการช่วยเหลือก็ยุติลงแล้วภาคประชาสังคมเองเนี่ย
อืม
อืม
ก็มีรายชื่อผู้ที่ขอความช่วยเหลือต่อเนื่องมาตลอดนะคะบางคนเนี่ยเราพยายามที่จะไปให้เขาได้ออกมาตั้งแต่ช่วงที่เขามีการกวาดล้างแต่เดือน
อืม
กุมภาพันธ์มีนาคมนะคะจนถึงทุกวันนี้ยังติดอยู่ในนั้นยังไม่ได้ออกมาเลยแสดงว่าไม่ว่าเราจะทำหนังสือไปถึงท่านใดหรือ
อืม
อืม
ว่านายกรัฐมนตรีท่านใดนะคะผ่านมา 3ยุค3สมัยแล้วเนี่ย
ครับ
เราก็ยังไม่เห็นความจริงจังในเรื่องของการปราบปรามและการช่วยเหลือผู้เสียหายโดยเฉพาะอย่างยิ่งการช่วยเหลือผู้เสียหายเนี่ยนะคะไม่ว่าจะตั้งมากี่ศูนย์กี่ศูนย์หรือว่ามีท่านใดขึ้นมาเป็น
อืม อืม อืม
ผู้ที่ดำเนินการในการประสานเนี่ยล้วนแล้วแต่เป็นการช่วยเหลือแบบเลือกปฏิบัติและเฉพาะหน้าคือไม่ได้ช่วยทั้งหมดนะคะแล้วคนที่ถูกบังคับให้เป็นสแกมเมอร์ถ้าเขาไม่ได้รับความช่วยเหลือไม่ว่าจะร้องขอความช่วยเหลือไปทางไหนก็ตามเขาก็ต้อง
อืม อืม ครับ
ทนอยู่ในสภาวะแบบนั้นและสุดท้ายเขาก็ต้องนานวันไปเนี่ยเขาก็ไม่สามารถที่จะหลีกเลี่ยงจากการกระทำความผิดได้เพื่อเอาชีวิตรอดซึ่งตรงนี้เป็นปัญหาใหญ่นะคะ
ครับ อืม
ก็เหมือนดูเหมือนกับว่าทุกคนพยายามจะปัดให้พวกเขาไปเป็นสแกมเมอร์ให้หมดนะคะแล้วก็เวลาช่วยเหลือออกมาเนี่ยก็ไม่ได้มีการพยายามที่จะหาข้อมูลหรือว่าให้ความบริสุทธิ์กับเขาว่าเขาทำไปด้วยเหตุใดทุกคนถูก
อืม อืม อืม
ป้ายด้วยสีเทาหมดเลยนะคะแล้วก็กลับออกไปซึ่งตรงนี้เป็นปัญหาใหญ่เพราะว่าอะไรเพราะว่าพวก
อืม
อืม
เขาจะไม่สามารถเข้าถึงสิทธิ์อะไรได้เลยแม้แต่สิทธิ์ที่จะได้รับการเข้าใจที่ถูกต้องว่าเขาเต็มใจหรือไม่เต็มใจบางคนมีหลักฐานเก็บไว้ทุกอย่างแต่ว่าพอก่อนจะออกมาก็ถูกล้างโทรศัพท์มันก็ไม่เหลือข้อมูลอะไรแต่ถ้าเกิดว่ามีการขอความช่วยเหลือมาทางเราเนี่ยเราเก็บข้อมูลไว้ตลอดดังนั้นเนี่ย
อืม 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 อืม
เราก็สามารถจะยืนยันได้ช่วยยืนยันได้ว่าใครบ้างที่เป็นเหยื่อใครบ้างที่ไม่ใช่แต่คนที่เขาไม่สามารถที่จะเก็บข้อมูลเหล่านี้ได้เนี่ยหมดสิทธิ์เลยนะคะและตอนนี้
อืม ครับ อืม
ค่ะ
สิ่งที่เราพยายามเสนอมาตลอดนะคะรายชื่อที่เราอัปเดตมาไม่รู้จะกี่สิบครั้งเนี่ยนะคะไปจนถึง
อืม
ความพยายามที่จะขอว่าให้เอาส่วนนั้นส่วนนี้ NRM กลับมาหรืออะไรกลับมาหรือว่าแม้แต่การดึงเอาโซเชียลมีเดียแพลตฟอร์มต่างๆเข้ามามีส่วนร่วมในการรับผิดชอบซึ่งสิ่งทั้งหมดที่เราพยายามเรียกร้องขอร้องและพยายามส
อืมอืม อืม อื่ม
งข้อมูลให้กับรัฐบาลต่างๆเนี่ยมันจบในรัฐบาลของเกาหลีใต้รัฐบาลเดียวภายในเวลาแค่ไม่กี่วันเขาทำได้ทั้งหมดในขณะที่
อืม เออ
อืม
ทางการไทยเนี่ยนิ่งนอนใจทุกคนเห็นความผิดปกตินี้กันทั้งหมดนะคะแล้วก็น่า
อืม
อืม
ขนลุกขนพองว่าทำไมเกิดอะไรขึ้นทำไมรัฐบาลไทยจึงเป็นแบบนี้ค่ะ
อืม อืม
ค่ะ
คุณเจครับคุณเจ
ค่ะ
ถ้าเราดูจากรัฐบาลชุดนี้นะนายกรัฐมนตรีเองก็ตั้งคณะกรรมการขึ้นมาแล้วเพื่อแก้ปัญหาเรื่องนี้นายกก็เป็นประธานเองแล้วก็มีบุคคลที่เกี่ยวข้องเยอะ
อืม เดี๋ยววันนี้จะประชุมด้วยอืม
วันนี้ประชุมครั้งแรกด้วยเนี่ยคุณเจคิดว่าพอจะมีความหวังกับเรื่องนี้ไหมอันที่หนึ่งหรืออันที่สองเนี่ย นอกจากกรรมการที่ว่าแล้วมันก็ต้องมีกลไกอะไรบางอย่างภายใต้กรรมการชุดนี้ที่มีการดำเนินการอย่างจริงจังอย่างรวดเร็วเนี่ย จะมองเรื่องนี้ยังไงฮะมีโอกาสไหมเป็นความหวังไหม
คือถ้าให้ประเมินจากที่ผ่านๆมานะคะที่เคยเห็นแม้กระทั่งการตัดไฟ
ครับ
ตัด อินเทอร์เน็ตนะคะถ้า
ตัดเน็ต
อืม
จำกันได้เนี่ยคุณอนุทินเองก็มีความล่าช้ามากในการดำเนินการครั้งนั้นจน
อืม
อืม
กระทั่งผ่านไประยะเวลาหนึ่งนะคะฝ่ายค้านได้พยายามรุกหนักนะคะก็มีการ
อืม
ยอมที่จะตัดไม่งั้นก็โยกโยกันไปมานะคะซึ่งตรงนี้มันเป็นจุดอ่อนอย่างหนึ่งที่สังเกตเห็นนะคะแต่จริงๆแล้วเนี่ยเหมือนจะมีความหวังมาช่วงหนึ่งช่วงแรกๆนะคะที่มีเคสคนไทยเนาะเพราะว่าเราทำเรื่องส่งไปปั๊บเนี่ยทางคุณอนุทินก็ประสานทางคุณกนวีให้รีบดำเนินการช่วยเหลือแล้วก็แต่งตั้งให้เป็นผู้แทนพิเศษในครั้งนั้นพอหลังจากที่เอาคนไทยเนี่ยขอความช่วยเหลือมา1คนเราบอกขอกวาดออกมาทั้งหมดได้ไหมเพราะไม่มีประโยชน์ที่จะทิ้งที่เหลือเอาไว้มาสแกมคนไทยด้วยกันนะคะแต่ว่าพอกลับเข้ามาปั๊บเนี่ยนะคะเราคงไม่สามารถที่จะไปบอกได้ว่าคนไหนเป็นเหยื่อไม่เป็นเหยื่อมันต้องเป็นหน้าที่ของคนที่จะทำการคัดแยกแล้วก็เจ้าหน้าที่ฝ่ายกฎหมายเราก็ยื่นข้อมูลให้เท่าที่เราทำได้ในเวลาอันสั้นสิ่งที่เกิดขึ้นคือปล่อยทั้งหมดนะคะแล้วไม่มีการขยายผลใดๆให้เห็นเลยอันนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าตกใจเนาะเพราะว่า
อืม ครับ อืม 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 ครับ
มันก็จะไม่เกิดประโยชน์เลยถ้าไม่มีการขยายผลถูกไหมคะ
อืม
แล้วพอเรายื่นรายชื่อไปอีก286คนชาวต่างชาติขอความช่วยเหลือมันขึ้นอยู่บนหลักการเดียวกันนะคะคือหลักการของมนุษยธรรมแล้วก็หลักการที่ว่าไม่มีใครควรที่จะถูกปล่อยให้เป็นเหยื่อค้ามนุษย์หรือว่าเป็นสแกมเมอร์อยู่ในพิกัดเหล่า
ค่ะ
อืม
นั้นอีกต่อไปแล้วต้องออกให้หมด แล้วไม่มีรายชื่อคนอื่นๆเราก็เลยเอาเท่าที่มีรายชื่อให้ไปเนี่ยนะคะ
ครับ
ก็ไม่มีการดำเนินการใดๆทั้งสิ้นตั้งแต่วันที่
ค่ะ
16 ตุลาคมแล้วนะคะจนถึงวันนี้เนาะ
อืม
อืม
ซึ่งพอเกาหลีใต้เนี่ยมีการปราบปรามขั้นเด็ดขาดมีการจัดการปั๊บเนี่ย ทางนี้ยังเงียบอยู่เลยอะค่ะถึงแม้วันนี้
อืม
เออ
บอกว่าจะมีการประชุมอย่างที่บอกจะมีการตั้งคณะกรรมการคือบางสิ่งบางอย่างเนี่ยนะคะถ้าตั้งมาแล้วเนี่ยแล้วในที่สุดนะมันลูบหน้าปากจมูกหรือว่ามันจัดการดำเนินการไม่ได้จริงๆเพราะมีผู้ที่มีส่วนร่วมหรือว่ามีส่วนเกี่ยวข้องอยู่เบื้องหลังตรงนี้เราก็จะรู้ว่ามันจะมีการดึงกันไปดึงกันมาสุดท้ายมันก็ประเทศไทยก็จะกลายเป็น
อืม อืม
ประเทศที่น่ากังขาในเวทีโลกนะคะว่าเอ๊ะทำไม
อืม
นะคะเหมือนที่เขาบอกว่าพรมแดนติดกับทั้งเมียนมาทั้งกัมพูชาเรารับรู้ทุกอย่างแต่เราไม่ทำอะไรเลยตรงนี้เป็นเรื่องที่น่าอ่อนใจซึ่งในฝั่งกัมพูชา
อืม ครับ
ค่ะ
เนี่ยส่วนใหญ่เป้าหมายในการสแกมจะเป็นคนไทยด้วยซ้ำแล้วก็เหยื่อ
อืม
อืม
ที่ถูกหลอกเข้าไปเนี่ยไม่เคยได้รับความเป็นธรรมเลยน้อยมากนะคะแล้วก็ส่วนใหญ่จะถูกตั้งให้เป็นสีเทามีการกวาดล้างจับกุมอย่างเดียวนะคะในส่วนของคนที่เป็นเหยื่อจริงๆอ่ะที่จะได้รับการช่วยเหลือแล้วก็เยียวยาก็น้อยมากนะคะในฝั่งเมียนมาไม่ต้องพูดถึงเป็นชาวต่างชาติตั้งแต่วันที่
ค่ะ
19 กุมภาพันธ์ครั้งที่มีการหลังจาก 12 กุมภาพันธ์ที่มีการส่งล็อตใหญ่มา 260 คนเป็นเหยื่อ
ค่ะ อืม อืม
258 คนเนาะแทนที่รัฐบาลไทย
ครับ
ค่ะ
จะดีใจเนาะจะรีบช่วยกันเอาคนออกมาเยอะๆแล้วก็ช่วยให้ความดูแลเยียวยาเขาจัดการเหมือนเขาเป็นเหยื่อกลับตัดช่องทางในการส่งกลับแล้วก็บอกว่าโอเคต่อไปนี้ให้ไปผ่านเมียวดีระบบ
อืม อืม
NRM หายไปเลยนะคะบอกว่ามีการ
อืม
NRM แบบย่อซึ่งมันไม่มีทางที่จะเป็นไปได้เพราะว่ามีเวลาที่ส่งกลับจากเมียวดีมาถึงไทยต้องออกจากไทยภายใน 24 ชั่วโมงแล้วจะย่อยังไงจากแม่สอดไปถึงสุวรรณภูมิกี่ชั่วโมงดังนั้นเราเห็นได้ถึงความไม่ตั้งใจที่จะได้ข้อมูลใดๆทั้งสิ้นจากผู้เสียหายเลยอันนี้คือสิ่งที่ต้องแก้
ค่ะ อันนี้
อืมค่ะ
ค่ะ เข้าใจถึงความรู้สึกคุณกิติยาเลยแล้วก็เสียดายโอกาสในการที่จะไปสืบสาวถึงตัวการอย่างที่คุณกิติยาบอกนะคะว่าถ้ารีบผลักดันออกไปอย่างเดียวโดยที่ไม่เอาคนที่เมื่อคัดกรองมาแล้วเนี่ยมาให้เบาะแสว่าตกลงเนี่ยเส้นทางการโยงใยที่เกี่ยวเนื่องกับธุรกิจนี้ที่มันเติบใหญ่ขึ้นมาได้เนี่ยมันมีใครเกี่ยวข้องยังไงบ้างมันผ่านไปทางไหนเนี่ยเป็นการเสียโอกาสจริงๆคุณกิติยาอยากให้ทางฝั่งทางการเราเนี่ยตั้งลำในเรื่องนี้ยังไงคะเพราะว่าดูจากเกาหลีใต้นะคะคุณวิเชษฐ์คุณกิติยาคะดิฉันเห็น
ใช่ค่ะ อืม ใช่ ค่ะ
อืม
เมื่อวันก่อนนะเขาสามารถเอาชาวเกาหลีใต้เนี่ยที่เป็นพวกแก๊งตัวการคนทำผิดเนี่ย
อืม
กลับไปนะส่งเจ้าหน้าที่ควบคุมตัวขึ้นเครื่องกลับไปประเทศด้วยเลยนะคุณวิเชษฐ์แสดงว่าการข่าวเขาเนี่ยทะลุทะลวงถึงขั้นว่าคนของเขาเนี่ยคนไหนมาทำผิดด้วยไม่ใช่มุ่งเน้นที่จะช่วยเหยื่อของเขาอย่างเดียวคุณกิติยาอยากเห็นรัฐบาลไทยเราทำยังไงคะในเรื่องนี้
อืม อืม อืม
ค่ะ คือไม่ว่าจะเป็นฝั่งกัมพูชาหรือว่าฝั่งเมียนมานะคะ เราต้องให้ความเป็นธรรมกับทุกๆคนเนาะ
ครับ
ถ้าเป็นสแกมเมอร์ก็ต้องดำเนินการไปตาม
อืม
อืม
ความผิดที่เขาก่อ ถ้าไม่ใช่สแกมเมอร์ก็ต้องได้รับการเยียวยาดูแล ไม่ว่าจะเป็นไทยหรือเทศ เราต้องดูแลเขาบนพื้นฐานของมนุษยธรรมเหมือนกัน แล้วก็สิทธิในความเป็นมนุษย์ของพวกเขาที่ต้องได้รับการช่วยเหลือเยียวยา เหมือนกับคนไทยไปตกระกำลำบาก ไปเก็บเบอร์รี่ไปอะไรก็ตามนะคะ
อืม
ก็ต้องได้รับความเป็นธรรมได้รับการดูแลเช่นเดียวกัน ปัญหาค้ามนุษย์เกิดขึ้นทุกหนแห่งทุกวันนี้ move ฐานไปที่อื่นๆ ทุกที่เราก็หวังว่าถ้าเป็นคนไทยตกระกำลำบาก
ครับ
เขาจะได้รับความเป็นธรรมและการช่วยเหลือเช่นกัน ที่ผ่านมาเนี่ยรัฐบาลมีจุดอ่อนเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นสถานทูตของประเทศไทยในแต่ละประเทศ
ครับ
ที่เป็นด่านหน้าในการรับความช่วยเหลือ ก็มีความตื่นตัวเรื่องนี้น้อยมาก ยกตัวอย่างเลยเช่นในเมียนมานะคะ
อืม
สถานทูตไทยรับเรื่องมาเสร็จเนี่ย บางทีก็อ่านบ้างไม่อ่านบ้างนะคะ ประสานกลับบ้างไม่ประสานกลับบ้างอย่างเช่น
อืม
เคสคนไทยล่าสุดเนี่ยผ่านไปอาทิตย์นึงก็ยังไม่ติดต่อน้องกลับไปเลย จนกระทั่งเคสมาถึงมือเรา
ครับ
เราจึงได้ติดต่อทันที ได้รับการช่วยเหลือทันที จนกระทรวงการต่างประเทศได้รับมอบหมายจากนายกรัฐมนตรีจึงไปตามเคสนี้ว่าตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
อืม
ถามว่าถ้าไม่มาถึงเราป่านนี้ก็ยังติดแหงกอยู่อย่างนั้นหรือเปล่า ยังมีคนไทยถูกหลอกเข้าไปอีกกี่คน
อืม
แล้วเราก็รู้อยู่แล้วว่าประเทศเมียนมาเนี่ยมันเป็นแหล่งสแกมเมอร์
อืม
มันมี hotspot อยู่ตั้งหลายที่มีคนไทยเดือดร้อนอยู่หลายพิกัด
อืม
เราจะเตรียมการอะไรในการช่วยเหลือคนไทยบ้าง แล้วแต่ละพิกัดมันไม่ใช่ว่าจะออกมาได้ง่าย ๆนะคะ ตรงนี้เราจะเห็นเลยว่าสถานทูตจะไม่มีความเตรียมพร้อมเรื่องนี้เลย อันนี้เป็นข้อที่หนึ่ง
อืม
ข้อที่สองอ่ะในส่วนของรัฐบาลเองอย่างที่บอกว่าถ้ามีความจริงใจต้องเก็บข้อมูลตั้งแต่แรกเพื่อที่จะขยายผลและก็ดำเนินการต่างๆ
อืม
เราเรียกร้องให้มีการ ทำ NRM ค่ะมีการเก็บข้อมูลยอมเสียเวลาค่ะไม่ต้องรีบส่งกลับแต่เอาข้อมูลก่อนเรามีระบบใน
อืม
อืม
เรามี Cellebrite ในการสกัดข้อมูลนะคะจากโทรศัพท์ถ้าผู้เสียหายยังไม่ได้ถูกลบข้อมูลในโทรศัพท์หรือแม้แต่ลบไปแล้วเนี่ยบางทีก็ยังกู้ออกมาได้ทำไมเราไม่ใช้นะคะเราซื้อมาตั้งแพงๆเนี่ยทำไมเราไม่ใช้
อืม
อืม
แล้วข้อมูลเหล่านี้จะโยงใยไปจนถึงมันสามารถประมวลผลร่วมกันโดยใช้ Pathfinder ได้สำนักงานตำรวจแห่งชาติมีทำไมเราไม่เก็บทำไมเราไม่ใช้
อืม
ครับ
สิ่งนี้จะทำให้เราเห็นถึงภาพรวมของเครือข่ายคือมันเป็นเทคโนโลยีเนาะมันจำเป็นที่จะต้องใช้เทคโนโลยีเข้ามาจัดการ
อืม ค่ะ อืม
เราทำหรือไม่
อืม
อีกอย่างหนึ่งที่
อืมทีนี้คุณเจ
ค่ะ
ต้องทำก็คือ
ปัญหาเรื่องหนึ่งที่เราไม่ได้พูดเนี่ยแล้วก็เป็นข่าวที่เกาหลีใต้ว่าเอ๊ะมีนักการเมืองไทยเข้าไปเกี่ยวข้อง7
ถ้าเรา
คนที่ตอนหลังบอกเป็นข่าวลวงข่าวปลอมเนี่ย
อืม
จากการทำงานของคุณเจงและทีมงานเนี่ยเที่ยวนี้เรื่องของปัญหาสแกมเมอร์กัมพูชาเนี่ยมันเป็นอย่างนั้นจริงหรือเปล่าว่ามันที่มันอาจจะลูบหน้าปัดจมูกมีคน บุคคลสำคัญในการเมืองเข้าไปเกี่ยวข้อง
ใหญ่ๆโตๆอืม
อะไรอย่างเงี้ยครับ
คือ
มีไหมข้อมูลเหล่านี้
เราอาจจะไม่ได้มีรายชื่อของ ผู้ที่มีความเกี่ยวข้องที่เป็นคนไทยเนาะแต่เรามีผู้ที่มีความเกี่ยวข้องที่เป็นมาเฟียจีนในพิกัดก็ดีแล้วก็เราเห็นความผิดปกติว่าทำไมไม่มีความพยายามขยายผลจับกุมหรือว่าผู้ดำเนินการเราอาจจะเห็นว่า
อืม ครับ อืม อืม
แม้แต่หน้าพาสปอร์ตของคนจีนในพิกัดซึ่งเขาหลอกคนมาตั้งแต่ช่วยออกมาได้ล็อตแรกเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ปีที่ผ่านมาเนี้ยนะคะปีนี้นะคะ
อืม
จนถึงวันนี้เขาก็ยังหลอกคนเข้าไปอยู่เลยแล้วก็ยังกักคนอยู่เลยยังทรมานคนอยู่เลยทำไมไม่ถูกจับ
อืม
อืม
เขาเข้าเข้าออกออกจีนกลับไปฉลองตรุษจีนกลับมาผ่านทางเส้นทาง
อืม
อืม
ไหนทำไมไม่มีการประสานงาน
ค่ะ
ทำไมเจ้าหน้าที่ไม่มีข้อมูลทำไมเรามีข้อมูลน่ะ
อืม
อืม
ในเมื่อเขาก็ผ่าน
อืม
NRM เหมือนกันในล็อตนั้นนะคะซึ่งทำให้เราเห็นว่าช่องโหว่มันอยู่ตรงนี้
อืม
NRM สำคัญแต่ถ้าขยายผลแต่ไม่เอาข้อมูลไปขยายผลก็ไม่มี
ค่ะ
อืม
ประโยชน์อะไรที่ทำไปทั้งหมดดังนั้นเราเรียกร้องให้มีการจัดกระบวนการ NRM ขึ้นมา2เราเรียกร้องให้องค์กรสิทธิ์เข้ามาตรวจสอบมาประเมิน
อืม
มาสังเกตการณ์นะคะไม่ว่าจะเป็นคณะกรรมการสิทธิ์หรือว่าเป็นสำนักงาน
อืม
ข้าหลวงใหญ่สิทธิมนุษยชนแห่งสหประชาชาติ
ค่ะ
ทำให้มันยกระดับขึ้นมาถ้าตรงนี้ทำถูกต้องแล้วเนี่ยข้อมูลที่ได้มาย่อมมีการนำไปขยายผลหรือไม่มันก็มีการตรวจสอบได้ถูกไหมคะตอนนี้มันไม่มี
ครับ
ค่ะ
อืม
ข้อมูลอะไรเลยที่ออกมาเนี่ยอันนี้คือจุดที่แก้ได้ส่วนว่าอย่างอื่นเนี่ยนะคะมันก็ขยายผลตามมาตอนนี้หลายๆประเทศเขาเริ่มขยับแล้วเขาชัดเจน
อืม ครับ
อืม
เขาไปถึงขั้นที่สามารถยึดทรัพย์ได้แล้วของเราอ่ะเบสิกแค่นี้เรายังทำไม่ได้เลยอ่ะต้องตอบคำถามแล้วค่ะ
อืม อืม ครับ
โอ้โหนี่เป็นความในใจของคุณเจกฤตยามากๆเลยทีเดียวนะคะคือตอนนี้ชนิดรายวันการร้องทุกข์จากเหยื่อเนี่ยก็ยังเข้ามาอย่างต่อเนื่อง
อืม
เขาอยู่ในการขอคำถามสุดท้ายคนเหล่านี้อยู่ในการควบคุมของทางกองกำลังชาติพันธุ์หรือว่าใครคะที่ยังตกค้างอยู่ที่ยังรอคอยการช่วยแล้วตอนหลังกระบวนการทุกอย่างมันดูเงียบหายไปอะค่ะขอสั้นๆไม่เกิน 1 นาทีอะค่ะ
ค่ะคือ ทุกอย่างไม่ได้เงียบหายเลยค่ะทุกอย่างยังคงดำเนินต่อ
ค่ะ
ครับ
ไปยังมีสแกมเมอร์ในเกือบทุกพิกัดแล้วก็ยังมีคนที่
อืม อืม
อืม
ร้องขอความช่วยเหลือแต่ว่ากระแสอาจจะไปทางกัมพูชาเนาะก็เลยทำให้ทางนี้ดูแผ่ว
ค่ะ อ่า
อืม
แต่ไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลยค่ะยังคงมากเหมือนเดิมผู้เสียหายอยู่ใน
ค่ะ อืม
ครับ
ค่ะ
เขตของกองกำลัง BGF และ DKBA มีอยู่ทั้งหมด200กว่าคนที่เรา
ค่ะ
verify รายชื่อแล้วพิกัดแล้วเราส่ง
อืม
อืม
ถึงนายกแล้วแต่ยังไม่มีการช่วยเหลือทุกวันนี้ยังถูกทรมานถูกช็อตไฟฟ้า
ค่ะ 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 โอ
ค
ถูก
้
รับ
กักขังที่สำคัญบางคนเสียชีวิตคือเราทำ
โอ้
อืม
อะไรไม่ได้เลยค่ะเพราะว่าเราเป็นภาคประชาชนเนาะเราจะเข้าไปทำ
อืม ค่ะ
อืม
อะไรมากไม่ได้เราก็พยายามผลักดันรัฐบาลให้เดินหน้า
อืม
ครับ
ก่อนที่ทุกๆประเทศจะงงว่าทำไมประเทศไทยคือเขาผ่านเข้าไปทางไทยด้วยเนี่ยสิคะมันไม่ใช่แค่ว่าเขาไปอยู่ที่เมียนมาเขาผ่านทางไทยไทยเป็น
อืมอืม
scam hub ดังนั้นเราต้องมีส่วนช่วยในการรับผิดชอบและดึงเอาโซเชียลมีเดียแพลตฟอร์มต่างๆเข้ามามีส่วนร่วมในการสนับสนุนงบประมาณในการจัดการเหล่านี้ถ้าบอกเราบอกไม่มีเงินนะคะเราก็ดึงมาเลยเพราะว่า
ครับ อืม อืม
ค่ะ
โซเชียลมีเดียแพลตฟอร์มต่างๆเหล่านี้เป็นสาเหตุที่ทำให้พวกเขาถูกหลอกเป็นเหยื่อด้วยและก็เอาไป
อืม
อืม
ใช้ในการหลอก scam คนทั่วโลกด้วยเรามีข้อมูลตรงนี้
อืม
อืม
มหาศาลซึ่งเราจะมีการจัดนิทรรศการในวันที่ 27 ถึง
อืม
31 นี้ที่สมาคมผู้สื่อข่าวต่างประเทศนะคะแล้วก็มี panel
ค่ะ
อืม
discussion ในคืนวันที่ 30 ก็อยากจะเชิญชวนทุกๆคนไปค้นหาความจริงกัน
โอเค ได้ค่ะ
ครับ
ได้ค่ะเดี๋ยวอัปเดตกันอีกทีหนึ่งแต่ว่าเช้าวันนี้ขอบพระคุณมากจริงๆนะคะกับประเด็นการตั้งข้อสังเกตที่มันอาจจะ
ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
อืม
ทำให้ปัญหานี้มันเลยเหมือนการแก้ไขปัญหาแบบลูบหน้าปัดจมูกนะคะ
ครับ
ค่ะ
ขอบพระคุณค่ะเราลากันไปเลยนะคะข่าวเข้มประเด็นข้น
ขอบคุณค่ะ
ครับ
วันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ